วันนี้เป็นวันเบญทมนะครับ เป็นวันศาสตร์ ของชาวนี่ชาวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเราแล้วครับ ชาวเขมรเราก็จะทำพิธีนี้เมื่อเบญทมครับ อันนี้เบญทมแล้วครับนอกจากเบญเล็กก็คือเบญตุ้ยไปแล้ว อันนี้เบญทมเป็นประเพณีของเราที่สืบทอดกันมา นานครับ แต่เช้านี่ครับ ก็จะเป็นเครื่องเส้นไหว้ประมาณนี้มีอาหารข้าวหวานนะครับ แล้วก็จุด เทียนจุดธูป เรียก ผู้ล่วงลับนะครับ มาตอนนี้ก็บางคนก็จะเป็นการแซนตั้งแต่เช้า อีกรอบหนึ่งช่วงเย็นใช่ไหมครับ
จ้าช่วงเย็นรอบหนึ่ง
ช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งแต่บางคนก็เลือกเอาช่วงเย็น
ก็พรุ่งนี้ก็เอา
ทีเดียวไปเลยครับ แล้วพรุ่งนี้ก็
เอาอันนี้แหละไปวัดแต่เช้าตรู่เลย
ครับนี่ นี่ครับ เขาก็จะเอากระเชอไปวัดครับ
เอากระเชอไป
แต่ตั้งแต่เช้าตรู่เนาะ ก็จะมีการแห่กระเชอใช่ไหมถ้าเป็นโบราณก็แห่กระเชอ ครับไปวัด
อย่าตัวลูกโสดฉลางไอ้น้องเตียดกระเจือนี่นะ
อืมครับผม
จ้า
ครับ วันนี้เราก็มาเนี่ยมาดูการเส้นไหว้ของแต่ละแต่ละบ้านเขาก็จะ ทำแบบนี้นะครับ ก็เส้นไหว้ช่วงเช้าช่วงเย็น หรือบางบ้านก็จะสะดวกช่วงเย็นก็ประมาณนี้ครับ แต่คลิปนี้เรามีอะไรดีๆมาฝากนอกจากเบนโต นี่ขอพร
อย่า របស់វាឡើង ល្អអានោះ
ขอโชคขอลาภ ปู่ย่าตายายครับ
ของสวยๆงามๆก็เอาไป ให้พระ เขาสวด
อืมครับ ก็จะมีประมาณนั้นก็จะมีนั่น ข้าวเม่าข้าวตอกเนี่ยครับ
มีทุกอย่างเลย
มีมีทุกอย่างครับมี
ขนมนมเนยเขาก็มี
ขนมนมเนยครับ มีผลไม้รากไม้ มีพืชผักครับ ก็จะใส่ไปในกระเชอนั่นแหละครับ โอเค อันนี้ก็
មាន សម្រាម មានអ អុយ អដ្ឋបុរុស
ผู้ล่วงลับของบรรพบุรุษบรรพบุรุษเรานะฮะตอนนี้
អុយត្រូវ ស្រុក ស្ដាយអុយ ស្លៀក គាត់លោកសូត្រមន្តយប់នេះ។
ครับ ก็ให้อันนี้ก็ให้ออกมา กินคือเทศกาลเบญนะครับ อันนี้หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งปีมีครั้ง ครับผม โอ้ยโดนตามาเด้อมาเด้อครับ ก็ดูเอาครับดูเอา แนวทางครับแนวทาง เราก็มีแนวทางครับ นี่ก็ประมาณนี้เครื่องเส้นไหว้ ครับผมพรุ่งนี้เช้าก็จะ จะเอากระเชอไปวัดให้พระ สวดนะครับตอนนี้ โอเคครับผมอันนี้ต้องถ่ายติดผู้ลงรับไปนิดนึงครับหลบมุมกันไม่ได้ ครับผม